สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ชวนมาชมนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ ปี 2002 นะครับ เครื่อง 1.8 เป็นน้ำมันล้วนนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ดูใหม่มากๆเลย เป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ รถอยู่นนทบุรี ถ้าท่านใดสนใจกำลังมองหารถไว้ใช้งานที่ราคาไม่แพงแล้วใช้งานได้อึดทนถึก ก็ต้องอยู่ที่รุ่นนี้แหละครับ Altis ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเปิดมาในราคา 105,000 บาทนะครับ ก็ไปทดลองขับเจรจาต่อรองเช็คเอกสารได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเจ้าของเขาก็บอกว่าสามารถขับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ แต่รายละเอียดไปคุยกันอีกทีนะครับ ส่วนผมนำเสนอเพียงเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ก็น่าสนใจแหละครับ รถพร้อมใช้งาน วิ่งมาประมาณ 300,000 กิโลนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับสำหรับที่น้องที่กำลังหารถนะครับ อย่างที่เคยเรียนไปนะครับว่า Altis ตัวเนี้ยดูแลง่ายๆ ไม่จุกจิกอะไรเยอะช่างก็เก่งนะครับ ถ้าช่างที่ไหนไม่เก่งก็เข้าไปที่อู่แท็กซี่ก็ช่วยแก้อาการได้ทุกอาการนะครับ โอเคนะครับ คันนี้ก็พร้อมใช้งานไปดูรถทดลองขับได้นนทบุรี ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครยังไม่มีข้อมูลอยากจะศึกษาก็เข้าไปศึกษาได้ที่เพจ Facebook นะครับในส่วนของ Altis Club หรือแม้กระทั่งจะดูรีวิวในส่วนของการสอนการซ่อมบำรุงดูแล ก็ดูที่ YouTube ได้เลยนะครับ มีคนมารีวิวไว้ให้เยอะเลย หน้าเดิมหลังเดิมมุมเดิมนะครับ สนใจจริงๆต้องไปทดลองขับนะครับ ก็สภาพแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ ในราคาที่เปิดมา 105,000 บาท โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับพี่น้องที่ยังไม่มีรถที่ถูกใจนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
นะครับผม VSC นะครับ คันนี้สภาพสวยมากครับ บอดี้เดิมๆ 1.8G นะครับ VSC นะครับผม ช่วงล่าง VSC นะครับตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ มีม่านหลังนะครับ ABS Airbag คู่นะครับ ดูภายในกันครับภายในสะอาดนะครับรถเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับพวงมาลัยสวยๆนะครับรถใช้งานมาน้อยมากนะครับ เบาะหนังนะครับผมมีม่านหลังด้วยนะครับสนใจจับจองกันได้แล้วนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับเดิมหน้าเดิมหลังนะครับตัวนี้มี ABS VSC นะครับช่วงล่าง VSC นะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ